สอบถามครับ อันนี้เมืองที่เท่า <laughs> ยังเมืองเดิมอยู่ เมืองเดิมที่ที่น้องบิวมาครั้งแรกอ่ะนั่นแหละยังเมืองนั้นอยู่ พี่ยังไม่ได้สร้างเมืองใหม่แหม่น้องมิวมิวก็ เอาซะพี่โคนเลย <laughs> โอ้ยยังเมืองเดิมอยู่ครับ ยังเมืองเดิมอยู่ ยังเมืองเดิมอยู่จริง ๆ นะ ปิบปิบ ถึงพี่จะดูไม่น่าเชื่อถือแต่เชื่อพี่หน่อยเหอะยังเมืองเดิมอยู่จริง ๆ หนูก็ถามเพื่อความแน่ใจ เอ้ยแหม่ถึงพี่จะแบบมีประวัติในการแบบว่าเออสร้างเมืองใหม่อยู่บ่อยครั้งแต่ มัน มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น จริงๆ เชื่อพี่ได้เลยโหมองตา น้องมิวมองตามองตา นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะโห พี่ อ่ะอันนี้กันเลย น้องมิวมองตาพี่นะ มองตาพี่นะ มองตามองตาปิบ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  ภาพจำมันชัดเจน <laughs>